ถ้าไม่ขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน คุณรู้หรือไม่จะเกิดอะไรกับร่างกายคุณ ในช่วงเวลาตี 5 ถึง 7 โมงเช้า เป็นเวลาของลำไส้ใหญ่ ถ้าไม่ขับถ่ายให้หมดในช่วงเวลานี้ และปล่อยให้เวลาเลยถึงระหว่าง 7 โมงถึง 9 โมง ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหาร และยิ่งหากไม่ทานข้าวเช้าด้วย อุจจาระจากลำไส้ใหญ่ที่ไม่ได้ขับถ่ายออก จะถูกบีบตัวขึ้นมา และถูกดูดซึมอีกครั้ง ซึ่งแก๊สเสียจากการบูดเน่าของอุจจาระเก่า จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด เพื่อไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกาย ไหลผ่านสมอง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ผิวหนัง ร่างกายก็จะได้รับสารพิษและของเสียค่ะ เวลาก่อนเที่ยงถึงบ่ายอาจจะง่วงนอน เพราะเลือดที่ไม่สะอาดไปเลี้ยงหัวใจ หัวใจก็อ่อนล้าไม่สดชื่น มีกลิ่นตัวกลิ่นปากก็มาจากเลือดที่ไม่สะอาดไปเลี้ยงปอด ปอดก็จะขับออกทางผิวหนังและลมหายใจ ถ้าปล่อยให้ไม่ขับถ่ายในช่วงเวลาตี 5 ถึง 7 โมงเช้านานๆ เป็นเวลาหลายปี เลือดที่ไม่สะอาดก็ไหลไปเลี้ยงสมอง หากไม่กินอาหารมื้อเช้าในช่วงเวลา 7 โมงถึง 9 โมง สมองก็จะไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ เมื่อแก่ตัวไปความจำจะเสื่อมเร็ว หรือปวดเข่าเมื่ออายุมาก และเป็นริดสีดวงทวารได้ค่ะ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เคลียร์ขยะของร่างกายให้หมดสิ้นในทุกเช้า มีส่วนช่วยให้ระบบเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพอื่นๆ ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการดูแลรักษาระบบขับถ่ายจากต้นเหตุ ดีท็อกซ์ลำไส้ ขับสารพิษและของเสียออกจากลำไส้ให้หมดสิ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาระบาย แล้วคุณมีประสบการณ์ท้องผูก ขับถ่ายยากลำบากไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ และอย่าลืม การแพทย์จีนสมัยใหม่ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์